มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้จัดกำลังพลเราทำความดีด้วยหัวใจ นำโดยร้อยตรีณัฐพลบุญทัพ หัวหน้าชุดประสานงานคุ้มครองป้องกันชุมชน สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ บ้านทานทอง พร้อมกำลังพล เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้มีการจัดกิจกรรมเคาะประตูสู่ความห่วงใย ใส่ใจสุขภาพประชาชน
ทั้งนี้เพื่อรณรงค์สร้างการรับรู้การแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยการประชาสัมพันธ์หลีกเลี่ยงการเผาหรืองดเผา การลด ละ เลิก หรือการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นควันเพิ่มขึ้น หรือการกำจัดวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิง การไม่เผาขยะ ตอซังข้าว หญ้าแห้ง วัชพืช กิ่งไม้ หรือวัสดุอื่นๆ เพื่อลดปัญหาหมอกควัน รวมทั้งแนะนำการบริหารจัดการเชื้อไฟ ด้วยการเลือกทำปุ๋ยหมัก แบบไม่กลับกอง ลดการสร้างขยะ แยกขยะอย่างถูกวิธี เพื่อลดปริมาณขยะที่มักเป็นสาเหตุของการเผา การเก็บใบไม้ กิ่งไม้ เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก แทนการเผา และการทำแนวกันไฟในพื้นที่